ตรงนี้ก็เป็นภาพปริศนานะคะ ก็เป็นรูปปากนะคะ คอยกัดกินนะคะ ไม่ทราบว่ากัดกินอะไร แต่ข้างในมีการกักขังวิญญาณนะคะ แล้วก็ที่แหลมๆออกมาถ้ามองในโลกวิญญาณ คือไม่ให้ วิญญาณ ด้านนอกเข้าไปช่วยนะคะ ก็เสียงร้องว่าช่วยด้วยประมาณนี้ แล้วก็ ที่แหลมๆก็เหมือนรูปปากที่คอยกัดกินคนไทยหรือแผ่นดินไทย ไม่อยากให้เอาไว้เอาออกด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ นี่ก็เป็นการวางแผนของเขา